กันการปนเปื้อนนะจะออกเป็นสีน้ำตาลนะครับ ถ้าเกิดเป็นยามีปริมาณเมทแอมเฟตามีนนะครับ นะครับ ในส่วนการจับกุมนะครับของทีมตำรวจและก็ส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่ายนะครับ ตั้งแต่ 1 ตุลามาเนี่ย ทีมงานยาเสพติดเนี่ยเราจับได้ 120 คดีนะครับ เป็นยาบ้า 125 ล้านเม็ดนะฮะ มีไอซ์ 961 กิโล นะครับ เฮโรอีน 235 กิโล แล้วก็ฝิ่น 203 กิโลนะครับ ซึ่งทีมงานยาเสพติดเราก็จะต้องทำงานอย่างต่อเนื่องต่อไป เนื่องจากขณะนี้ ตะเข็บชายแดนเพื่อนบ้านส่วนหนึ่งก็จะมีการสู้รบนะฮะ มีการสู้รบก็จะต้อง ระดมในการซื้ออาวุธอะไรต่างๆ ซึ่งส่วนหนึ่งเงินที่ ไปใช้ในการซื้ออาวุธต่างๆ ก็มาจากเงินยาเสพติดนะครับ ก็พยายามทำให้ดีที่สุดครับ